AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับ พามาทดสอบระบบชุด Off grid เล็กๆนะครับ หรือว่าชุดนอนนานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ต่อระบบไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นชุด Off grid สำเร็จรูปเล็กๆนะครับ มีทั้งแบตเตอรี่แผงเพื่อทำการชาร์จชาร์จลงแบตนะครับ มีอินเวอร์เตอร์เพื่อแปลงไฟนะครับ จาก สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่นะครับ ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบ เอ ซี นะครับ ชุดอุปกรณ์ตัวนี้ที่ประกอบขึ้นมาก็บางส่วนก็จะเป็นของลูกค้านะครับ ลูกค้าก็คือมีอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วเป็น สามพัน นะครับ สามพัน วี เอ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าอยู่แล้ว และแบตเตอรี่ก็เป็นของลูกค้าที่จะซื้อมาใหม่นะครับ แต่ลูกที่ทดสอบอยู่เนี้ย อันนี้เป็นของทางร้านเรานะครับ ลูกค้าก็จะซื้อแบตเตอรี่มารวมทั้งมีอินเวอร์เตอร์ ที่ผมประกอบให้ก็จะมี charger เบรกเกอร์ต่างๆ แล้วก็ชุดต่ำตัดนะครับ หรือ เอส เอส อาร์ นะครับทำปลั๊กไว้ให้ตามรูปที่เห็นครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังชาร์จแบตอยู่นะครับกำลังชาร์จแบตนะครับ แบตเตอรี่ณตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ แบตตอนแบตตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม โวลต์นะครับ ยังไม่มีการเปิดโหลดนะครับ ปลั๊กเสียบไว้แล้วครับ เป็นปลั๊กพัดลมอุตสาหกรรมนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ ปลั๊กเสียบไว้แล้ว แต่ยังไม่ทำการเปิดโหลดนะครับ และยังไม่ได้เปิดอินเวอร์เตอร์ ผมผมชาร์จไว้ซะก่อนนะครับ เพื่อให้การทดสอบได้เห็นค่านะครับ ได้เห็นค่าเร็วๆ เดี๋ยวผมขอตั้ง charger นิดนึง ขอตั้งต่ำตัดนิดนึงนะครับ โดยปกติระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตั้งอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคือคือต่ำตัดนะครับ ส่วนเต็มต่อ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สิบสาม นะครับ แบตตอนนี้เพิ่งได้ สิบสาม โวลต์ ถ้าเป็น สิบสอง โวลต์ แบตเต็มจริงๆอ่ะเขาน่าจะได้ถึงร่วมๆ สิบสี่ โวลต์นะครับ แบต full จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมต้องตั้งค่าต่ำตัดนิดนึง เพื่อให้เห็นค่าเร็วๆในการทดสอบนะครับ ผมจะขอตั้งต่ำตัดไปที่ ประมาณ สิบสองจุดสี่ แล้วกันครับ สิบสองจุดสี่ นะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ แบตเตอรี่ถูกใช้งานไปจนถึง สิบสองจุดสี่ นะครับ ช่องโหลดจะถูกตัดนะครับ ช่องโหลดขวามือสุด จะถูกตัด พอถูกตัดเสร็จปุ๊บ ไฟที่จะไปเลี้ยง เอส เอส อาร์ นะครับ ไฟที่จะมาเลี้ยง เอส เอส อาร์ มันก็ไม่มีนะครับ มันถูกตัด ไฟจะมาเลี้ยงตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ พอไม่มี ขาออกเขาก็ไปไม่ได้ ก็คือสวิตช์เขาจะทำการยกนะครับ ไปไม่ได้ ไปหาอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ อินเวอร์เตอร์ก็หยุดทำงานเท่านั้นเองครับ โดยหลักการมีประมาณนี้ ส่วนวงจรเดี๋ยวในคลิปผมจะ แปะวงจรไว้ให้อีกทีว่าต่อยังไงนะครับ หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ หรือจะมาที่หน้าร้านก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมต่อให้ดูครับ อันนี้เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งทำแล้วนะครับ พร้อมส่งรอลูกค้ามารับนะครับ ลูกค้าก็ซื้อแผงด้วย รวมทั้งให้ประกอบเข้าชุดในบอร์ดไม้ไม้อัดอย่างหนาครับ ตอนนี้ผมวางตะแคงหน่อยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสาม charger ตัวนี้เป็น charger พี ดับเบิลยู เอ็ม ธรรมดานะครับ ไม่สามารถ boost กระแสได้ อ่า แบตตอนนี้ไม่ มันไม่ค่อยมีแดดครับ มันไม่ค่อยมีแดด การชาร์จ แอมป์ที่ได้จากแผงมันก็เลยน้อยครับ กว่าจะชาร์จได้ อ่ะ เดี๋ยวจะลองมาปล่อยโหลดกันดูว่า เมื่อใช้พัดลมแล้ว นะครับ เมื่อใช้พัดลมแล้ว ใช้ไปเรื่อยๆ จนแบตเตอรี่ต่ำไปถึง สิบสองจุดสี่ ตามที่เราตั้งไว้ ระบบมันจะตัดหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก่อนอื่นผมทำการเปิด อินเวอร์เตอร์ขึ้นนะครับ โอเค ผมเปิดไฟช่องโหลดก่อน เปิดไฟช่องโหลดก่อน อ่า ช่องโหลดทำงานนะครับ ช่องโหลด ช่องโหลดทำงาน นะครับ เอส เอส อาร์ มีไฟมาเลี้ยงนะครับ มีไฟมาเลี้ยง สามารถ ข้ามไปได้นะวะนะครับ สวิตช์ตรงเนี้ย ผมเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่า เปิดอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้ พอเปิดอินเวอร์เตอร์โวลต์ก็จะตกลงมานิดนึงครับ ที่ สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็คือมันดึงไป standby ตัวอินเวอร์เตอร์นั่นแหละครับ ตอนนี้โหลดสามารถเปิดได้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปเปิดพัดลมให้ดู เปิดแรงๆเลยครับ เพื่อที่จะ ให้มันดึงกระแส อ่าตอนนี้ผมเปิดพัดลมแล้ว แต่พัดลมไม่ทำงาน อ่า เหมือนมันรอเต็มต่อครับ รอจังหวะเต็มต่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้โวลต์ขึ้นมา สิบสาม โวลต์ โวลต์ขึ้นมา สิบสาม โวลต์นะครับ ตอนนี้ สิบสามจุดศูนย์ นะ เนี่ย มันต่อให้แล้วครับ มันต่อให้แล้ว ช่วงมันสั้น เดี๋ยวผมขอลองตั้งใหม่นะ ขอลองตั้งใหม่โดยปิดช่องโหลดก่อนครับ ปิดช่องโหลดนะครับ อ่า เต็มต่อ เต็มต่อผมขอตั้งไว้ที่ สิบสองจุดหก นะครับ สิบสองจุดหก ส่วนต่ำตัด เอาลงหน่อย เอาลงหน่อยครับ เอาที่ สิบสอง แล้วกัน ครับ โอเค ซึ่งจริงๆต้องตั้ง สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนเต็มต่ออยู่ประมาณนี้แหละครับ เอาสัก สิบสองจุดหก ครับ โอเค อ่ะ ปล่อยช่องโหลดนะครับ อ่ะ ปล่อยช่องโหลดแล้ว พัดลมทำงานนะครับ พัดลมทำงาน อ่า แรงเลยครับ เบอร์สาม พอพัดลมทำงานนี่คือการปล่อยโหลดแล้วนะครับ โวลต์ตกลงมาที่ สิบสองจุดสอง นะครับ ดูที่หน้าจอ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ โวลต์ลงมาที่ สิบสองจุดสอง สิบสองจุดหนึ่ง และเมื่อไหร่ไปที่ สิบสอง หรือ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า ช่องโหลดก็จะถูกตัดไฟนะครับ นั่นเป็นการเซฟแบตเตอรี่ตามที่เราตั้งค่าไว้ รอดูนิดนึงครับ รอดูนิดนึง ว่าที่ สิบเอ็ดจุดเก้า มันจะตัดหรือเปล่า คือเราตั้งไว้ สิบสอง อ่ะ มันจะต่ำกว่านิดนึง อินเวอร์เตอร์ก็ถือว่าทำงานเงียบนะครับ ไม่มีเสียงฮัมใดๆ ถึงแม้จะเป็น Modify Sine Wave นะครับ ไม่ใช่ Pure Sine Wave นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้เงียบนะครับ ไม่มีเสียง เป็นของยี่ห้อ Suer นะครับ ตัวนี้นะครับ สามพัน วี อี สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ถ้าเล่นระบบ สิบสอง โวลต์ ผมแนะนำใช้สัก ห้าร้อย วัตต์พอนะครับ แต่ถ้าคาดหวังนะครับ คาดหวังอยากจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะๆนะครับ จะใช้ สามพัน วัตต์ ผมแนะนำเล่นเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือเป็นไปได้ มีงบประมาณหน่อยก็จัดเป็น สี่สิบแปด โวลต์เลยครับนะระบบจะมีความเสถียรมากนะครับ อ่ะตอนนี้ถูกตัดไปแล้วครับ นะครับถูกตัดไปแล้วโหลดหยุดแล้วนะครับโหลดหยุดเมื่อสักครู่แวบๆนะครับก็คือมันต่ำลงไปที่ สิบเอ็ดจุดเก้า หรือ สิบสองจุดศูนย์ แถวๆเนี้ยครับ มันทำการตัดช่องโหลด ออกนะครับตัดช่องโหลดออก พอไม่มีไฟจ่ายในช่องโหลด เอส เอส อาร์ มันก็จะยกสวิตช์นะครับ เอส เอส อาร์ ตัวนี้ครับมันจะทำการยกสวิตช์ไม่ยอมให้ไฟไหลผ่าน อ่าตอนนี้มา สิบสองจุดหก นะครับมา สิบสองจุดหก โวลต์มาที่ สิบสองจุดหก นะครับ ช่องโหลดก็จะทำการติดขึ้นมานะครับ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ คือช่วงมันต้องห่างกันนิดนึงครับต่ำตัดเนี่ยมันจะอยู่ที่ อ่า สิบเอ็ดจุดห้า นะเอาจริงๆ